เรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษสนุกๆ กับการ์ตูน Ep.3
Do you want some milk? ลูกอยากดื่มนมไหม
Yes, please. ครับ
What do you eat for lunch? ลูกกินอะไรตอนกลางวัน
Rice and egg. ข้าวกับไข่ครับ
What fruit do you like? ลูกชอบผลไม้อะไร
Banana กล้วยครับ
Is juice sweet? น้ำผลไม้หวานไหม
Yes, it is. ใช่ครับ
What is your favorite toy? ของเล่นชิ้นโปรดของลูกคืออะไร
My doll ตุ๊กตาค่ะ
Can you throw me the ball? ช่วยโยนลูกบอลให้แม่หน่อยได้ไหม
Here you are. นี่ค่ะ
Where are your blocks? บล็อกไม้ของลูกอยู่ไหน
They are in the box. อยู่ในกล่องค่ะ
Do you like playing puzzles? ลูกชอบเล่นตัวต่อไหม
Yes, I do. ใช่ค่ะ
Can I play with your toy car? แม่ขอเล่นรถของเล่นได้ไหม
Sure. ได้ค่ะ
What do you use to write? ลูกใช้เขียนด้วยอะไร
A pencil. ดินสอค่ะ
Can you erase this? ลูกช่วยลบอันนี้ได้ไหม
Yes, I can. ได้ค่ะ
What are you reading? ลูกกำลังอ่านอะไร
A book. หนังสือค่ะ
Where is your notebook? สมุดของลูกอยู่ไหน
It's in my bag. อยู่ในกระเป๋าค่ะ
Do you like coloring with crayons? ลูกชอบระบายสีด้วยสีเทียนไหม
Yes, I do. ใช่ค่ะ Milk นม Rice ข้าว Egg ไข่ Banana กล้วย Juice น้ำผลไม้ Doll ตุ๊กตา Ball ลูกบอล Puzzle ตัวต่อ Toy car รถของเล่น Blocks บล็อกไม้ Pencil ดินสอ Eraser ยางลบ Book หนังสือ Notebook สมุด Crayon สีเทียน เป็นยังไงกันบ้างทุกๆ คน พอจะจำคำศัพท์กันได้ไหม แล้วอย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ See you in the next lesson. เจอกันในบทเรียนถัดไปนะ